สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะคะ คลิปนี้จะขออัปเดตความเคลื่อนไหวของทิวากรวิถีตน ชายผู้หาญกล้าออกมาใส่เสื้อยืดหมดศรัทธาเมื่อหลายเดือนก่อน ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ในวันที่ 14 ที่ผ่านมาถึงการคุกคามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการแวะเวียนไปสอบถามบุคคลในครอบครัวของเขา โดยมีความกังวลถึงเรื่องการใส่เสื้อหมดศรัทธาไปรับเสด็จพระเทพที่มาพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเผด็จการเกรงกลัวเสื้อหมดศรัทธาเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามทิวากรยืนยันว่าเขาแค่โพสต์เชิญชวนเพื่อให้เกิดไอเดียหนึ่งเท่านั้น และไม่คิดว่าจะมีใครกล้าใส่ไปรับเสด็จจริงสำหรับตัวเขาเพิ่งซื้อเสื้อยืดสีดำมาเพิ่มอีก2ตัว และคิดว่าจะกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง ต่อเมื่อคณะราษฎรถูกใช้ความรุนแรงจากรัฐ หรือเกิดความรุนแรงจากรัฐจนถึงขั้นมีผู้เสียชีวิต เขาจะกลับมาใส่เสื้อยืดหมดศรัทธาอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในวันที่ 15 ธันวาคม ทิวากรให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสัญลักษณ์ RT ของเยาวชนปลดแอกไว้ว่า คนที่นำเสนอสัญลักษณ์ RT ที่เป็นสัญลักษณ์ของค้อนและเคียว เขาคงมีเป้าหมายที่จะดึงเกษตรกรและชนชั้นแรงงานให้ตื่นตัว และเข้าร่วมกับขบวนการประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เขาพลาดคือ เขาไม่ได้คิดสัญลักษณ์ใหม่ ภายใต้บริบทใหม่ของสังคมในปัจจุบัน แต่ดันไปใช้สัญลักษณ์ค้อนและเคียว ที่มีคนเคยใช้ไปก่อนหน้านี้แล้ว คนก็เลยเกิดการติดภาพจำแบบเดิมๆ ซึ่งไม่ว่าจะอธิบายยังไงคนก็ไม่ค่อยโอเคกับไอเดียสัญลักษณ์ค้อนและเคียวนี้ การจะดึงเกษตรกรและชนชั้นแรงงาน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศให้มาเข้าร่วมขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตย ถึงตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร ผมคิดว่าปัญหาใหญ่นี้จำเป็นต้องหาคำตอบด้วยการระดมความคิด แล้วอาจจะถึงขั้นต้องไปหาข้อมูลและเข้าไปล้วงความคิดของคนที่เป็นเกษตรกรและชนชั้นแรงงานด้วย บางทีฝ่ายคณะราษฎรอาจจะไม่ต้องไปเตรียมกรอบแนวคิด RT ที่มีสัญลักษณ์ค้อนเคียวไว้ล่วงหน้า ก่อนที่เกษตรกรกับชนชั้นแรงงานจะเข้าร่วม ผมขอเสนอว่าให้ยกเลิกสัญลักษณ์ RT ไปเลย แล้วใช้วิธีปูพรมเดินสายไปพบปะเกษตรกรและชนชั้นแรงงานทั่วประเทศ เพื่อรวบรวมข้อมูลและล้วงความคิดของพวกเขาภายใต้บริบทใหม่ของสังคมในปัจจุบัน พร้อมกับทำการเผยแผ่ หลักคิดของเสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ ไปพร้อมๆกัน ต่อมาในวันที่ 15 ทิวากรโพสต์เรียนสถาบันกษัตริย์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าการใส่เสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้วไปรับเสด็จ มันจะมีประสิทธิภาพทำให้เกิดการปฏิรูปสถาบันเสียยิ่งกว่าการลงถนนเป็นล้านคน แต่ผมก็มองว่าประชาชนไม่ใช่คู่ต่อสู้ พูดง่ายๆคือสู้ไม่ได้ ที่จะสามารถเอาชนะจนทำให้สถาบันกษัตริย์ปฏิรูปตัวเองได้ ถ้าหากว่าสถาบันกษัตริย์ไม่คิดที่จะปฏิรูปตัวเอง ทั้งนี้เพื่อให้คนหันกลับมาศรัทธา ซึ่งเป็นผลดีกับสถาบันกษัตริย์เอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนไม่มีศักยภาพอะไรเลยที่จะไปโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ได้ การที่ปิดกั้นการแสดงออกของประชาชนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยใช้มาตรา 112 การชู3นิ้ว การผูกโบขาว การใส่เสื้อยืด มันเปรียบได้กับการที่ว่าไม่กล้าส่องกระจกดูความเสื่อมของสถาบันกษัตริย์เอง พร้อมกับการปฏิเสธที่จะปฏิรูปตัวเอง ที่เป็นทางเดียวที่จะทำให้ประชาชนหันกลับมาศรัทธาในสถาบันกษัตริย์ หมายเหตุ ถ้าหลังจากโพสต์นี้แล้วเฟซของผมนิ่งเงียบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเป็นเวลานาน ทั้งการโพสต์ การคอมเมนต์ การกดไลค์ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมแค่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานส่วนตัวของตัวเองอยู่ครับ แล้วผมจะพยายามกลับมาเคลื่อนไหวทาง Facebook อีกเป็นระยะระยะครับ นี่คือข้อความสุดท้ายในวันที่ 15 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ 16 คุณทิวากรได้กลับมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยระบุว่า ผมก็แค่หวังว่าถ้าหากประเทศไทยต้องเข้าสู่โหมดปฏิวัติ หรือว่าโหมดอภิวัตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะเป็นการปฏิวัติ การอภิวัตที่ไม่มีการฆ่ากัน หรือทำลายความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกัน ผมเปรียบเทียบกับพอล พตที่สังหารหมู่คนเขมรไปราว 3 ล้านคน เพียงเพราะคนเขมรเหล่านั้นมีแนวคิดที่ไม่สอดคล้องกับรูปแบบการปกครองของฝ่ายตัวเอง หรือฝ่ายเขมรแดง หรือแม้แต่แบบเดียวกันกับการปฏิวัติฝรั่งเศส หรือการปฏิวัติของรัสเซียที่มีการฆ่ากันเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ผมต้องการให้ใช้วิธีดึงตัวบุคคลออกมาจากระบอบกษัตริย์ศักดินาที่เป็นแนวคิดแกนกลางของเผด็จการไทย ให้มาเห็นด้วยและมาอยู่ฝ่ายราษฎรที่ศรัทธาในหลักการแห่งเสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ ที่เป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ดึงออกมาให้หมดทุกคนไม่ให้เหลือ ไม่เว้นแม้แต่รัชกาลที่ 10 พระเทพ ราชินีนุ้ย ก้อย องค์พา ตัวบุคคลในตำแหน่งองคมนตรี ตัวบุคคลในกองทัพ หลังจากนั้นมีเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าอยากชวนฝ่ายสถาบันกษัตริย์ให้มาเดินตามครรลองความเป็นมนุษย์ เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพร่วมกัน ผมคาดเดาว่าถ้าไม่ปฏิรูปและไม่ทำประชามติจะเกิดการปฏิวัติแบบรัสเซียไม่ใช่แบบฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกหมายเรียกมาตรา 112 ไปยังนักกิจกรรมมากกว่า 30 ราย โดยคุณทิวากรได้แสดงความคิดเห็นทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ยิ่งจับ ยิ่งเสื่อม ยิ่งเสื่อม ยิ่งจับ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่ามาตรา 112 จะใช้ไปได้อีกกี่มากน้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ